ต้องพัฒนาอยู่สองสิ่ง หนึ่งก็คือสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือซอฟต์แวร์ อืม ซอฟต์แวร์คืออะไร ซอฟต์แวร์นั่นก็คือ knowledge องค์ความรู้อะ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจเรา แล้วเราลองดูว่าซอฟต์แวร์ไหนที่มันสำคัญที่สุดและดีที่สุดนะ อืม ซอฟต์แวร์ไหน ซอฟต์แวร์นั้นเนี่ย มันเหมือนซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่าใจเราเองนะ เขาบอกว่าถ้าใจเราดีเนี่ย ใจเรามีความสุข ถ้าใจเรามีสติปัญญาหรือความรู้ knowledge มากเนี่ย คุณจะสร้างฮาร์ดแวร์ เออ นั่นหมายถึงเอาสิ่งนั้นไปสร้างสิ่งต่างๆ อีกมากเท่าไหร่ก็ได้ เห็นไหม เออ ถ้าซอฟต์แวร์นั่นก็คือองค์ความรู้หรือสิ่งที่อยู่ในใจเราดีเนี่ย คุณจะเอาไปสร้างฮาร์ดแวร์อีกเท่าไหร่แล้วดี ขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์ของคุณ ดังนั้นทุกๆวันเนี่ยเห็นไหมว่า เออ ต่อให้เรามีหลายๆอย่างแต่ซอฟต์แวร์เราไม่ดีอ่ะ นั่นก็คือสิ่งที่มันอยู่ภายในคือใจเราเห็นไหมว่า มันก็ไม่ได้มีความสุขใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าซอฟต์แวร์เราดีเนี่ย นั่นก็คือใจเราเนี่ยฝึกหัดพัฒนาตนทุกๆวันที่เราทำเนี่ย อย่างเช่นฌานเนี่ย เราก็เป็นซอฟต์แวร์เพิ่มพลังให้กับซอฟต์แวร์นั่นก็คือใจของเราในทุกๆวัน เนี่ยคือเป็นหนึ่งวิธีที่ทำให้ซอฟต์แวร์คือใจของเราดี ลองดูว่าเมื่อซอฟต์แวร์นั้นใจของเรา มันปิติ มันสุข มันสงบแล้ว ได้ออกกำลังกายใจทุกเช้าแล้วเนี่ย ลองคิดดูว่าเราสามารถเอาซอฟต์แวร์คือใจเนี่ยกับร่างกายเนี่ย เห็นไหมว่ามันจะดำเนินทางไปในทางเดียวกัน อ่า เริ่มต้นด้วยที่ เอ่อ สัมมาทิฏฐิเห็นไหม right understanding เนี่ย มันก็จะดำเนินไปตามทางอริยมรรคมีองค์แปดไปเลย ซึ่งถ้าซอฟต์แวร์ข้างในใจดีทุกๆเช้า เห็นไหมว่า ลองดูเถอะว่าฮาร์ดแวร์ที่เราทำมันจะส่งผลต่อฮาร์ดแวร์แรก นั่นก็คือร่างกายแล้วเห็นไหม เออ เมื่อใจเรามีความสุข ฮาร์ดแวร์แรกก็ทำงานได้ดี คืออะไร เช่น โอ้ สดชื่นร่างกายกระปรี้กระเปร่า เนี่ย มันจะส่งผลต่อฮาร์ดแวร์แรก ต่อไปส่งผลต่อฮาร์ดแวร์ไหนอีก คือ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เราทำ เห็นไหม กับข้าวที่เราทำ คนที่เราพูดคุยด้วย เนี่ย เห็นไหมว่า อืม มันจะส่งผลต่อฮาร์ด ฮาร์ดแวร์อื่นอีก หรือให้คุณทำธุรกิจ ทำสตาร์ทอัพ โน่นนี่นั่น ลองดูว่าใจหรือซอฟต์แวร์ที่ดีอ่ะ องค์ความรู้ที่ดีมาทำให้คุณสร้างฮาร์ดแวร์ที่ดีนะ แต่ถ้าใจคุณมีความโลภโกรธ นู่นนี่นั่นมากใจคุณไม่ถูกพัฒนา คิดจะโกงนู่นนี่นั่นอย่างเดียวอย่างเงี้ย เห็นไหมว่าไม่ว่าฮาร์ดแวร์ที่คุณทำอ่ะคุณก็จะทำตามใจแบบนั้นเลย เออดังนั้น คำพูดนี้เป็นคำพูดที่งดงามมากๆนะที่เราพัฒนาฮาร์ดซอฟต์แวร์คือใจของเราเนี่ย ทุกๆวัน แล้วลองดูว่าเออใจมันมีปิติใจมีความสุขใจมีสติปัญญามันสามารถ ทำให้เราเนี่ยลงมือ ทำฮาร์ดแวร์อื่นอีกฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์แรกที่มันส่งผลนั่นก็คือร่างกายเราละ อืมเนี่ยลองดูว่าว้าวสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ที่งดงามและมันเกิดขึ้นในใจเรา มันงดงามมากมากๆเลยทีเดียว เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเข้าวิปัสสนากันต่อนะ Seeing Clear ตัวนี้เป็นตัว ที่งดงามมากวิปัสสนาที่มันเกิดขึ้นในใจเรา Seeing Clear เป็นวิปัสสนาที่มันทำให้เราเห็น สิ่งต่างๆ ไม่ใช่ตาม